วันนี้เปรี้ยวก็พาทุกคนมาที่หมายอ่างเก็บน้ำแม่จางนะคะ ขับตามทางมาเรื่อยๆเลย แล้วก็มาเจอพี่เขาตกอยู่นะคะ เลยขอลงข้างๆเขา แล้วเขาก็รู้จักเรามาก่อนหน้านี้นะ เลยตกด้วยกันเลย แต่ว่าไม่เคยเจอกันนะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆ ลมค่อนข้างแรงนะคะ แล้วนี่ก็จะนอนแล้วนะคะ แล้วพี่เขาไปเรียกว่าปลากิน ได้นวลจันทร์มาหนึ่งตัวนะคะทุกคนก่อนนอนคืนนี้ แล้วเราก็จะเก็บเบ็ดหมดเลยนะ เพราะว่าเราจะไปนอนกันในรถนะคะ
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตอนนี้เปรี้ยวอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่จางนะคะ จากที่เราแบบลัดเลาะกันมาเมื่อวาน เป็นทางผ่านที่แบบว่าเราจะไปแม่ท้อนะ เปรี้ยวมาจากลำพูนแล้วก็จะไปแม่ท้อ ก็เลยแวะมานอนที่นี่หนึ่งคืนนะคะ แล้วเมื่อคืนเราตีเบ็ด เราก็ได้ปลานวลจันทร์ไซส์ประมาณโลนึงมั้ง ได้มาตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ตีทิ้งไว้เลย เพราะว่ากลัวมันกินแล้วติด เพราะว่าเปรี้ยวไปนอนในรถนะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศยามเช้า ซึ่งมันก็ครึ้มๆนะคะ ช่วงนี้มันหน้าฝนนะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาเพิ่มไหมนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้อะเราก็จะอยู่กันแค่ครึ่งวันนะ แล้วก็จะออกเดินทางไปต่อที่จังหวัดตากนะคะ ตอนนี้ขอมาแวะมาลองสักหนึ่งคืนก่อน แล้วก็สักครึ่งวันถ้าไม่ดีก็ออกนะคะ แต่เช้าๆเรามากินกาแฟกันก่อน
ตกปลาหน้าฝนต้องทำใจนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ เป็นช่วงในวันที่ฟ้าค่อนข้างที่จะปิดเลยก็ว่าได้
วิธีการหุงข้าวของเปรี้ยวเวลาออกแคมป์นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ข้าวลงไป ประมาณที่เรากินนะ ก็หุงคล้ายๆไฟฟ้านะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่ให้พอดีเท่ากับเราหุงไฟฟ้าเลย มันจะมากกว่าหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไฟเลย ปิดฝา รอสุก อร่อย ฝนเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศ ครึ้มแล้วก็จะมีละอองฝนมาแล้วค่ะ ทางนู้นจะมองไม่เห็นภูเขาแล้วนะ ทางสันเขื่อน ไม่รู้ว่าจะมาถึงเราหรือเปล่านะคะ มาจริงนะคะทุกคนปล่อยๆแบบละอองมาเยอะแล้ว มารอบเลยทีนี้ มาแล้วมาแล้ว โดนฝนอีกแล้วครับทุกคน ไปไหนก็เจอแต่ฝนนะคะทุกตอนนี้ คือมาแบบ ทั่วทิศเลยอะรอบเลยอะหน้าหลังซ้ายขวา กินข้าวกันก่อนนะคะ ไข่เจียวแล้วก็ปลาส้มคั่วของเราเปรี้ยวทำเองนะ แต่รอบนี้คั่วไม่ทอดและอ้วน เอา อุ้ย ไม่ใช่ปลานิลหรอกเนี่ย มาแล้วมาแล้วไฟหัวทิ่มเลยนะครับคันมาสเตอร์ไลท์ กับเหยื่อหัวเผือก เปรี้ยวฟิชชิ่งบวกน้ำซิ่ง โอ้ย ดูซิว่าจะเป็นปลาอะไร ไปแล้วครับนักประดาน้ำ ปลาติด ปากกา มาแล้วทุกคนปากกา ที่ตักอยู่ไหนวะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยช็อตนี้ห้ามลบนะ
กล้องไม่เห็น
นี่
นี่ได้แล้วค่ะทุกคนปากกาโน่นถ้าไม่ลงไปแบบนี้ก็จะไม่ได้นะ
ทุกคนเดี๋ยวทริปเนี้ย เรามารวมปลากันเร็วหน่อยแล้วก็เราจะทำเมนูอาหารกินกับน้าข้างๆกัน เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้มันคาดหวังอะไรไม่ได้แล้วหมายเนี่ยเราไม่รู้อะไรเลยเราขับมาตามทางที่ว่า น่าจะเป็นบังเอิญมาเจอน้าเขา เดี๋ยวเราเอาปลาเท่านี้พอและเราไปดูเมนูที่เราจะกิน
ลาบปลาเพียครับ
ใช่คือบรรยากาศเนี่ยมันหวังผลอะไรไม่ค่อยได้เลย แต่ยังโชคดีนะเราได้ปลาเพี้ย ดูดิ ตัวใหญ่ทุกคนเราได้2ตัว โอ้ย
ปลาเพียกับนวลจันทร์
เพี้ยกับนวลจันทร์
ปะ
ไปเลย
สังหาร
ไป
โอ้ยทุกคนกำลังจะทำปลาเลยนี่ อุ้ย มาแล้ว
มีห้ามีหกแล้วเนี่ย
กว่าจะได้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเตะคันพี่เขา
ห้าไม่อยู่แล้วพี่เนี่ย เอาไป โอ้
มาสเตอร์ไลท์นะครับ
มาเตอร์ไลท์12 ปอนด์
ไทยฟินด้วยนะ
ใช่แล้ว
เหยื่อหัวเผือก ใหญ่
หางลากดินมาสู้
นี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาทำ ลาบปลาเพี้ย แต่ว่าพี่เขาเป็นเพชฌฆาต แล่ให้เรา พี่ชื่อพี่อะไรนะ
ผมพี่ช้างครับ
พี่ช้าง
ครับผม
พี่ช้างช่างแมคโคร ดู วันนี้อากาศไม่ดีได้ปลาน้อยนะแต่ได้ปลาใหญ่ โอ้ยดูเนื้อท้องมันดิ ชั้นมันยังหนาเลยอะ นี่คือไส้มันเนาะ ดูพี่เขาขอดเกล็ดทุกคน เขาไม่ขูดอย่างเราอ่ะ โอ้
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
ที่บ้านเรียกถลกหนัง
ใช่เดี๋ยวเราไปทอดเลย
เนี่ยเอาไปทอดใช่ไหม
ครับ ทั้งเกล็ด
โอ้โห
ทั้งหนัง สับแล้วก็ทอด
ยอดอะ ไม่เห็นหน้าคนทำเลย <laughs> เห็นแต่ปลา คือเขาบอกว่าคนเรานะไม่มีบุญยังไม่ได้เจอกันนะ เนี่ยผมวิ่งตามรอยรถพี่เขามา
ดูแต่ในคลิปจริงๆติดตามคลิปตลอดเลย
อ๋อ
อ๋อนี่พี่ FC เปรี้ยวฟิชชิ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นู่นตัวจริงอยู่นู่น
อ๋อพี่เขาลอกโอ้สุดยอดอ่ะ
ดูเนื้อมันดิ
สีทองสุดยอดเลย
สวย เนื้อแบบมันแต่เขาทำแบบชำนาญมากเลยทุกคนบอกเลยนะคะถ้าไม่มีพี่เขานะปลาเพี้ยเนี้ยก็ไม่ใช่เมนูเด็ดของเรานะเพราะเราทำกันไม่เป็น อย่างมากก็คือเอาไปต้มยำแต่อันเนี้ยเราจะได้กินลาบ แล้วเนื้อมันขมไหมคะปลาเพี้ย
ไม่ขมครับหวาน
อ๋อ
รสชาติดี
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการทำแล้วนะคะก็โดยพี่เขาเป็นเชฟคอยบอกนะเพราะว่าเบลไม่เคยทำเหมือนกันครั้งนี้พี่เขาบอกว่าให้
อ่า
หั่นก่อนใช่ไหมคะหั่นแบบอย่างนี้เลยไหมคะ
หั่นก่อนใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเค อุ้ยดูเนื้อดิ
โอ้
ได้ยินเสียงเนื้อปะ
อันไหนไม่ถูกใจ
อย่างนี้นะคะ หั่นแบบนี้
ถูกต้องฮะ
ทุกคนฟังเนื้อดิ กลางด้วยแหละแต่เนื้อก็ไอ้นี่เลยนะ
ใช่ให้มันเล็กๆมันจะไม่ได้กระเด็น
อ๋อ
ปลาพวกนี้เนื้อมันเหนียวจะไม่กระเด็น
ใช่เนื้อเหนียวมากเลย
นี่ตัวนี้เกือบ2 โลเลยนะเนี่ย
เป็นปลาที่สับยาก
เนื้อมันเด้ง
ถ้าเป็นฤดูหนาวนะพี่ จะสวยมากกว่านี้ ปลากินดีมาก
เดี๋ยวเราจะมาทอด เกล็ดของปลากากันก่อนนะคะปลาเพียกันก่อน นี่พี่เขาบอกว่าสุดยอดซึ่งเราก็ยังไม่เคยกินนะอ่ะ
อ้าวมึงสับ พี่ดู
ไหน
อ่ะ
อันนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการต้มแล้วนะคะจริงๆอะไฮไลท์ของเราก็คือปลากานะแต่ที่พร้อมผสมเพิ่มปลานิลเพราะกลัวไม่พอกิน ลงไปเลย ไม่ต้องเปิดไฟใช่ไหมคะพี่
ไม่ต้องเปิดครับ ไม่ต้องเปิดไฟแค่ว่าอาศัยเตา เป็นที่มั่น
อ๋อ ก็คือเราเอาพริกอะไปคั่วกับน้ำมันก่อน แล้วก็พอคั่วหอมแล้วปุ๊บก็เอาเนื้อปลาใส่ลงไป ก็ครั้งแรกเลยนะคะลาบเหนือทำเองโดยมีพี่เขาคอยบอกนะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะทุกคน
ผักซอย
ใส่ผักซอยใช่ไหมคะ
เรียกใส่ผักซอยนะครับผม
โอเค อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะคะที่เขากินกับลาบเหนือ
ถ้าเป็นสายเหนือเรียกผักแพรว
ผัก
กับสาระแหน่
อ๋อนี่เขาเรียกสาระแหน่เหรอ
ใช่ใส่ สาระแหน่
ผักไผ่
ผักไผ่นะสายเหนือผักไผ่ก็ได้ถ้าอีสานผักแพรว
เพราะว่าถ้าบ้านหนูสาระแหน่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็คือ
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
หอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวแล้วก็ตะไคร้นะคะ
ตะไคร้
เจียวหมดเลย
เจียวทุกอย่างของเหนือ ใส่โรด ที่เปรี้ยวลดความอ้วนมาไม่มีผลเลย
อืม
นี่แหละ
น่ากินอะ
ถ้าคั่วให้มีน้ำหน่อยนะพี่
เมนูเพิ่ม
ครับผม บอกพี่ต้นมาเลย
เดี๋ยวให้พี่โต๊ดเหมานะรอบหน้า
อืม
พี่โต๊ดโปรด เห็นใจ FC ด้วยนะคะเขาเรียกร้องหาพี่ตลอดเลยนะพี่โต๊ดกับพี่วังบูด
ใช่เนี่ย มานี่ทุกคน
เหมือนกันนะ
เรามากินข้าวกัน
โชคน้ำจันทร์เหมือนเดียวกันนะจ๊ะ
อันนี้คือเมนูที่ได้จาก
เสียบเอาหัวไว้ก่อน
การตกปลา
ปากกา
ลาบปลากานะครับ
ต้มยำปากกา
ปลาเพี้ย อันนี้ลาบดิบปลากา นี่ขี้เพี้ยปลากา อันนี้ต้มยำ
เนี่ย มีต้มยำไก่ด้วย
ต้มยำไก่
ของพี่เขา
เราไปได้จากป่าข้างบนมา และนี่คือ มิตรภาพจากการตกปลา
ตกปลา
นี่เรามาเจอกันโดยที่แบบว่าเราไม่ได้นัดกันเลยนะ บังเอิญเข้ามาเจอหมายเดียวกันแล้วก็ขอกันตก เราดูบรรยากาศทุกคน
ฝนก็ยังตก
ฝนยังตก <laughs> สวัสดีครับนะ มานั่งกินข้าวด้วยกันครับ
กินรวงข้าว
มา
นะกินรวงข้าว
กินข้าวก่อนทุกคน เปรียวกินไม่คุยเลยอะ
หิว
หิว
ทุกคนนี่คือการเป็นสูตรการกินของเขานะคะ สูตรการกินปลาเพี้ย
เก็บพร้อมหนังทอด
อันนี้เกล็ดกับหนังเขาไปทอดกรอบ
สูตรพี่ช้างเทอร์โบก็แล้วกันนะ
ใช่ ช้างเทอร์โบใช่
กินดิบเหรอ
นี่เลย เราก็มาหุ้ม
นี่
อันนั้นมันดิบนะ อ๋อโอเค โอ้โห
เราได้โบกใหญ่อะ เราได้โบกใหญ่อะ
โอ้ถ้ากินไม่อย่างนี้อะกิน
สุดยอด
ของแรก
เกมที่กระ
แซ่บบอ
ปลาเพี้ยดิบ
มันบ่ขาวหรอก
แล้วมันเป็นไง
หวานอร่อยพี่
หวานอร่อยเด้งๆนิ่ม
กรอบ
อ๋อ
ๆเปรี้ยวลองดิ
ไม่เอา
นี่ฮะตะปิดครับ
อ่ะ
ตาเปรี้ยวบ้างนะ
ออกมาเนาะ
แต่ว่าเปรี้ยวกินสุก
มีไก่เขียงขายอยู่หน้าปากทางเข้านะ
เพราะว่าเปรี้ยวกินดิบไม่ได้ต้องจะ
สื่อเขียงแห่แกนน้อย <laughs> ในเขียงได้เขียงไม่เก็ตมาแกน
เลาะล่างก่อน
นะ
มาเก็ตมันบ่ไอ้
ทางสายเหนือเขาปิดหมดนะครับเนาะ
แข็ง
มันไปเปลี่ยน
บอตกป่าอ่างตกป่าปิดหมดครับ
อร่อย
เข้ามาก่อนกะ
มากินข้าวกัน
มันกรอบๆมันจะกรอบๆเหมือน
ปีเป็นตัวก้นเข้ามากับปัดเข้ามาสีคล้ายๆเลยนะ
signature ใหม่
เมื่อกี้เปรี้ยวทำหลุด อันนี้เป็นปลาอะไร ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคนเยอะบอกคล้ายๆปลานิล ตอนนี้เราได้มาปลานวลจันทร์ปลายี่สกปลากาแล้วนะคะ เหลือปลานิลที่เรายังไม่ได้ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นปลาอะไร อ้าว นี่ทุกคนปลานิลจริงๆด้วย โอ้ยบอกแล้ว เอ้ยบอกแล้ว เออใช่มันสับ
สองคืนหรือเปล่าพี่เค
มาเลย โอ้ยตัวใหญ่ตัวสวยด้วยไซโล
โอ้โหมาถึงแม่จางแล้วเว้ย
โอ้โห สุดยอดว่ะ
เปลี่ยนปลานิลมา
ครบแล้วนะคะทุกคน
พี่ไปกินอาหารเข้ามาหรือเปล่าพี่เค ไปกินอาหารคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าแล้วก็มากินของพี่
โอ้ยปรุงกลางเลย
แม่น ดูดิ
ครบแล้วปลานิลนวลจันทร์ยี่สกปากกา โอ
ปลาหมอตะกลับด้วย
โอเค